สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ช่องศิลปินคนเขียนเพลง ลูกเมืองช้างหลานพ่อสุรินทร์ภักดี จะพาเพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ มาชม งานปั้นช้างนะคะ มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆและนี้เราอยู่ที่งานปั้นช้าง ถนนศรีธนามิตรนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อน อันนี้ก็ปั้นสำเร็จแล้วนะคะเพื่อน FC เรามาดูกันนะคะ ให้ดูกับงาน ช้างที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ยังปั้นไม่เสร็จนะคะ ยังลงสีไม่เสร็จ เห็นคุณแม่บอกว่า ช้างป่านะคะปั้นช้างป่า เนี่ยวันนี้คุณแม่ปั้นช้าง แต่ว่าคุณแม่ก็มีอ้อยให้ช้างกินด้วยนะคะเพื่อน <laughs> เห็นไหมคะ นี่อาหารที่ช้างโปรดนะคะ ก็คืออ้อยนะคะเพื่อน เราพาไปดูนะคะ อันนี้คุณแม่ปั้นยังไม่เสร็จนะคะ ค่ะแม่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 จ๋าอย่าเพิ่งไปแป๊บเดียว มาหนูถามก่อนว่า หนูถามแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปเอาคุณแม่มาแล้ว คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่อย่าเพิ่งไปแป๊บเดียว ไม่ให้คุยเนาะไม่คุยอะไรมาก แม่ปั้นมากี่วันคะนี่ใช้เวลาปั้นกี่วัน เดือนหนึ่งช้างสี่ตัวนี้นะสองตัว1 เดือนนะคะเพื่อน2 เดือน เอาไปลงที่ไหนนะบอก FC หนูด้วย อ๋อ
สองตัวนี้
อ๋อสองตัวนี้ไปลงอำเภอปราสาทใช่ไหม
เป็นมี
เป็นมีโอเคนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดู อันที่ปั้นเสร็จแล้วนะคะอันนี้ปั้นยังไม่เสร็จนะแม่เนาะลงสียังไม่เสร็จใช่ไหม เออ ปั้นเสร็จแล้วแต่ลงสียังไม่เสร็จนะเพื่อน เราอยู่สุรินทร์เราก็ต้องพามาดู งานปั้นช้างนะคะเพื่อนๆช้างสองตัวปั้น1 เดือนนะคะเพื่อน ถ้าช้างสี่ตัวปั้น2 เดือน ใช้เวลาปั้นแล้วก็ อันนี้ยังไม่เสร็จยังลงสีไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปดูอันที่ลงสีเสร็จกันนะคะเพื่อนนะคะ หน้ารูปปั้นช้างก็จะแม่จะปั้นพญานาคด้วยนะคะเพื่อน พญานาคห้าเศียร เพื่อนๆแม่บอกว่าเป็นช้างป่านะคะ เพื่อนๆก็จะถึงงานช้างแล้วเราก็เลยพาเพื่อนๆมาดู รูปปั้นช้างไว้ก่อนนะเพื่อนๆแล้วเราก็จะพา ไปเที่ยวงานช้างเดือนหน้านะคะ9ถึงวันที่ 9 พฤศจิกาถึง 20 พฤศจิกายนนะคะ 2565 นะคะปีนี้งานช้างนะคะ18 19 20 งานแสดงช้างนะคะเพื่อนๆ ดู รูปปั้นช้างไปก่อนนะคะ ก็ขออนุญาตคุณแม่แล้วคุณแม่บอกว่าพูดไม่เป็นนะคะก็เลย เองเอาเองเลยนะคะ เพื่อน สวยงามนะคะเหมือนจริงมากเลยนะคะ งานช้างเป็นงาน ใหญ่นะเพื่อนก็ใช้เวลาปั้นนานมากนะคะ เรามีช้างทรงเครื่องที่สวยๆนะคะอยู่วัดพรหมสุทธวาสนะคะ เราเคย ลงให้กับเพื่อนๆ FC ดูอยู่ ใกล้ไม่ได้นะเพื่อน นี่ที่เสร็จแล้วนะ ย้อนแสงหรือเปล่า สวยงามนะคะเพื่อน ฝีมือแม่สวยงามมาก ก็จะมี เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะคะคุณแม่มี คุณพ่อคุณแม่ปั้นอยู่ข้างหลังนะคะเดี๋ยวเราบุกไปข้างหลังเลยนะเพื่อน พาเพื่อนๆเราดู ข้างหน้าที่ปั้นเสร็จแล้วเรามาดูตอนที่คุณ พ่อช่างกำลังปั้นอยู่นะคะเพื่อนเนี่ย แต่ละตัวนะคะ เดี๋ยว พี่หมาจ๋าอย่าเพิ่งเห่าข้างหลังหนูเด้อพี่หมาเด้อ คุณหมาก็จะเห่านะคะเพื่อนนี่แหละค่ะ กำลังปั้นอยู่นะคะเพื่อน เราให้เห็นกับที่คุณพ่อทำแล้วก็ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เป็นรูปเป็นร่างไว้นะคะ พ่อสวัสดีค่ะพ่อ ทักทาย FC หนูหน่อย พ่อสวัสดีค่ะ พ่ออยู่ที่ไหนคะ อยู่บ้านสวายบ่พ่อ สวายสุรินทร์เรานี่นะ โอ้ สวาย อ๋อค่ะ พ่ออยู่บ้านสวายนี้นะคะเพื่อนๆ ฝีมือการทำช่างก็ เราพามาดู อันนี้ก็ช่างโบราณแล้วนะคะเพื่อนๆ คือช่างเก่าแก่แล้วนะคะ ที่ทำอ่ะ เลยต้องมีความเพียรมากๆเลย นี่เราก็พาเพื่อนๆมาดูที่ปั้นด้วยนะคะ โอเค ค่ะเพื่อนๆเราก็พาไปดูที่ปั้นแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อน มีแต่ช่างแบบโบราณเลยนะคะเพื่อนคนแก่ที่ทำได้นะคะ ด้วยความเพียรนะคะของท่านนะคะ 1 เดือนจะปั้นได้สองตัวนะคะเพื่อน หรือว่าคลิปพาชมไอยราช้างปั้นนะคะเพื่อนๆก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ